เอ้าผมพูดเล่นเหรอเนี่ย จะให้เล่นถึง 3-4 ทุ่มเลยไงเป็นบ้าได้ไง อะไรนะ เอาละงานเข้าแล้วนะ เฮ้ยพี่เขาจะแถมอ่ะ เพลงอะไรว่ามา เฮ้ยเพลงอะไรว่ามานัดเมย์กินข้าว บอกผมเมื่อกี้ <laughs> รู้สึกผิดชิบหายเลยเขาจะไปกินข้าวกับเมียเนี่ย ล้างเขาไว้เนี่ย จริงว่า พี่ตีแม่งแมนๆอยู่แล้ว เอาพี่พาดหายไปไหนวะ
อยู่นี่
คุณเป็นเจ้าของร้านคุณลงเวทีได้ไง
ไม่ลงแล้วจะให้ข้าม กองออกไปยังไงเลย เดี๋ยวนะ
เอาเพลงสุดท้ายนะ
อ่ะเพลงสุดท้ายสำหรับคนเกิดวันนี้นะคะ Happy birthday to you Happy birthday เพลงอะไรเขาก็สนุกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ๆเขารีบเราเจอจริงๆแล้วนะฮะไว้เจอกันรอบหน้าจริงเพราะพี่ๆเขารีบจริงๆนะฮะมีโอกาส
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคนรีบไปแล้ว
เนี่ยเบสไปแล้วเห็นไหมเลยเห็นไหมเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลยเดี๋ยวพี่เล่นเบสเองอ่ะ
แล้วเราร้องเพลงอะไรอ่ะ
เบสกับผีเลยนะกีตาร์
เอาเรื่องกันมา ให้ผมเล่นเล่นไอ้นี่อีกไหม
เคี้ยวอะไรอยู่
Nobody but you
ไม่เป็น โอ้ยนั่งก่อนเลยนะ
เฮ้ยนัทคุณไม่ร้องคุณลงมาเต้น
ไม่ ผมเสนอว่าผมร้องเพลงนี้ได้พี่ตุ้ยเต้นดีกว่า
คุณร้องไม่ได้เอาขึ้นมาเลยดีกว่า
เอา nobody เอาใหม่นะหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยมันต้องมีขาไม่มันต้องมี
ไอ้นัทนี่รู้
อ่ะ เต้นเลยเอาเลย
คุณมาได้ไงวะ
อ่ะ
เอาได้ไหมเนี่ย สุดท้ายนะสุดท้ายจริงๆนะผมรักทุกคนเลยผมรักทุกคนเลย ใครได้เต้นขอให้เป็นคิว อายทำไม
มาทำไม
วันจะไปไม่ลา ดีนะไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังมันหน้าตาลวงเสียไปสวงพุ่มรอได้ปะ กินเขียวราไทยได้เลยก้าวจะสู้สักก้าวมา ทำไม
คงจะโดนเขาทิ้งไปถึงไอ้เจ้า เศร้าหมดอะไร นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันฉันอยากสงสารชื่อนี้ก็รักโอ้โหจะเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี
ไปหาข้างหน้าดีกว่ามันสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี
ออกมาเต้นไหม
ที่ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีของใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
น่าอายจริงเลย เฮ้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  เออ เอาเลยเอามาเวฟมา
จัดไปจัดไปครับ พี่อยากเต้นไม่อยากร้อง
อ๋อเหรอ โอ้ยไอ้บ้านนาละดวนทองไม่ต้องกลับขึ้นมา ฉันอยู่หน้าไปเจ้าหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงที่คนในตัวผู้กลัวรู้หรือพาทิ้งเกียงหน้าไทยไม่ได้ยืนได้ฉันสุขจะกลับมาทำไม
คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไรเจ้าซึ่งจะน่าเศร้าหมดอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วบอกไปฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายที่ว่าจำได้สงสารจะหนีบอกไปอะไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี
สวย ถ้าคนรวยก็อาจจะมี ที่ไม่มีความหมาย ถึงอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่นึกถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า แล้วคนนู้นอ่ะ
อ่ะ อันนี้เขาแก่แล้ว
เริ่มมา
มีความสุขทุกคนครับกลับบ้านสวัสดิภาพมีโอกาสได้พบกันอีกครับขอบคุณทุกคนเลยครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
สุดยอดสุดยอดขอบคุณมากมากขอบคุณน้อง Natthew แล้วก็น้องตุ้ยนะคะวันนี้เราต้องขอลาไปแค่นี้นะแล้วก็ หมายเลขทะเบียน4483นะคะแล้วก็5345นะคะกรุณาเลื่อนรถด่วนเลยนะคะเพราะว่าน้องแบงค์ต้องไปทำงานต่อนะคะ